ครับก็สวัสดีเพื่อนนะครับ นัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ วันนี้จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมตัว แอมป์หลอด EL84 นะครับ ภาค pre ใช้ EF184 นะครับ เป็น MONO BLOCK นะเพื่อนๆขนาดเท่าฝ่ามือเลยนะครับ 4 วัตต์บวก 4 วัตต์นะครับ เหลือเฟือนะครับสำหรับเอาไว้ฟังในบ้านนะ นี่ครับ ใช้มือเดียวยกยังไหวนะ เท่าฝ่ามือจริงๆด้วยนะครับ เห็นรูก็คือรูระบายอากาศนะครับ ระบายความร้อนนะเพื่อนนะ EL84 นะครับ EF184 นะ วงจรแจกไปแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรูสำหรับอากาศเข้านะครับ ด้านข้างเป็นรูอากาศออกนะ ระบายความร้อนให้มันนิดนึงด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มีปลั๊กไฟ มีขั้วลำโพง แล้วก็มีสัญญาณ Input RCA นะครับ นี่ครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เล็กจิ๋วกระทัดรัดนะครับ แอมป์หลอดน่าจะมีตัวเดียวในโลกนะครับ <laughs> สำหรับตัวเล็กขนาดนี้นะ ยังไม่เคยเห็นใครทำนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ต่างประเทศอาจจะมีนะครับ แต่ในไทยเนี่ยผมว่าน้อยนะครับ แอมป์หลอดแท้นะ ไม่ใช่แอมป์หลอดไฮบริดนะครับ นี่คือแอมป์หลอดแท้ๆนะ ถ้าทำเล็กขนาดนี้เป็นสเตอริโอก็จะเป็นแอมป์หลอดไฮบริดนะครับ ที่ใช้ภาค drive เนี่ยเขาเรียกว่าภาค pre เป็นภาคหลอดนะแต่ภาค power ก็จะใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ ถ้าส่วนใหญ่ที่เห็นนะ เพื่อนๆต้องดูให้ดีว่าเป็นแอมป์หลอดแท้หรือเป็นแอมป์หลอดเทียมนะครับ แอมป์หลอดแท้นี่จะใช้ output transformer นะครับ ในการขับออกลำโพงนะ ไม่ได้ใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ ก็ใช้กำลังขยายของหลอดนี่แหละ ผ่าน output transformer แล้วก็นะครับขยายสัญญาณเสียงออกทางลำโพงนะครับ ก็จะทำการแกะน็อตนะครับ เปิดฝาให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะน็อต6ตัวนะครับ กล่องแบบนี้เรียกว่ากล่องอลูมิเนียมหล่อนะเพื่อนนะ มันจะมีขายในแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ชื่อดังนะ กล่องอลูมิเนียมอเนกประสงค์หรือว่ากล่องเอฟเฟกนะครับ มันมีขายอยู่นะ มันจะเจาะง่ายแล้วก็แข็งแรงนะครับ เปิดด้านในให้เพื่อนดูก็จะเป็นแบบ hardwire นะครับ ไม่ใช้ PCB ตามสไตล์ผมนะ แอมป์หลอดต้อง hardwire เท่านั้นนะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับ คุณชอบแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ส่วนตัวผมชอบแบบ hardwire นะ เพราะว่า นี่ครับ ด้านในนะซูมให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับด้านในซูมให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ สำหรับตัวนี้ภาคจ่ายไฟจะเป็นไดโอดนะครับ แต่ว่าใช้ไดโอดเม็ดถั่วนะเพื่อนนะนี่นะครับ เป็นตัวจัดการไฟสูงนะครับ ไฟก็น่าจะประมาณ300กว่าโวลต์นะครับเนี่ยเป็นสีน้ำมันนะ ใส่สีน้ำมันเป็นสีตัวแรกเข้าไปนะครับ แล้วก็ครับ อาจจะเป็นการ coupling หรือ bi-cap นะครับ โดยสีอิเล็กโทรไลต์นะฮะ ผ่าน choke นะครับ ตัวนี้จะเป็น choke แล้วก็เข้า นี่ครับ สีภาคจ่ายไฟ2ตัวนี้นะ แล้วก็ จะ bi-cap ด้วยสีค่าน้อยๆนะครับ แล้วก็มาเข้าผ่าน R 90 โอห์มนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นไฟ B บวกออกมาเลี้ยงให้วงจรนะครับ จ่ายให้วงจรนะครับ เป็นไฟสูงนะ จ่ายให้ทั้งภาค pre แล้วก็ภาค power นะครับนี่ตัวนี้จะเป็น R plate นะครับ ของภาค pre นะ แล้วก็จะต่อประมาณนี้นะครับ ต่อบนหลักภาคสายนะแบบวินเทจนะครับ ตัวนี้จะเป็น RK ของ ตัว EL84 นะครับ ก็จะมี C นะครับ จะ bi-cap ด้วย C ตัวนี้จะเป็น C coupling นะครับเพื่อนๆ C coupling นะครับ ใช้ค่า 0.1 บวก 0.1 นะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นค่า 0.1 อยู่แล้ว แล้วก็ bi-cap ด้วย 0.1 ก็จะเป็น 0.2 ไมโครฟารัดนะครับ ประมาณนี้ ก็จะทำงานยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครคิดอยากจะทำนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรแคบๆ แล้วก็มีการวางแผนนะครับ มีลำดับขั้นตอนในการทำงานนะ มันเขาก็จะรู้นะครับ ว่าควรจะวางอันไหนก่อน วางเข้าไปเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ทำงานยากพอสมควรนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ เห็นไหม เขาเรียกว่า MONO BLOCK นะเพื่อนนะ มันจะก๊อปปี้กันแบบนี้นะครับ ข้างซ้ายก็จะเป็น mono ข้างขวาก็จะเป็น mono พอขับออกมารวมกันก็เป็นสเตอริโอนะครับ เขาเรียกว่า MONO BLOCK นะครับ การวาง layout เราก็จะลอกๆกันหน่อยเพื่อความสวยงามนะ มันจะได้เหมือนกัน นะครับ ก็เหมือนนะครับ คล้ายๆเนาะเพื่อนๆเพื่อนว่าไง คล้ายไหม นะครับ แต่วันนี้ผม
นะครับวันนี้ผมก็จะทำการเปิดตัวเครื่องนะครับนะ
จะมาลองเพิ่ม C input มันดูนะเพื่อนนะเอาค่า
จะทำการ
0.1 ใส่เข้าไปดูซิ
ลองใส่
อยากรู้ว่าแนว เสียงมันจะเป็นยังไง
C input ดูนะครับ
นะครับ
เรียกว่า C input นะครับเพื่อนนะ
นี่ใช้ค่า 0.1 ตัวน้อยๆนะครับ
เราก็จะลองใส่ C input เข้าไปตัวเล็กๆ
ผมจะใส่เข้าไปที่ input C input เนี่ยสามารถใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ ก่อน volume หลัง volume ได้หมดนะครับ ก็พับขานิดนึงเพื่อ ให้มันบัดกรีติดง่ายๆไม่ใช่ให้ง่ายหรอกให้มันขามันแข็งแรงนะครับเวลาเราบัดกรีนะ นี่ครับผมก็จะเติมตะกั่วลงไปที่ขาก่อน ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบัดกรีเอา สายสัญญาณออกปุ๊บมา จากนั้นก็จะบัดกรีเข้าไป เบามือนิดนึงนะครับระวัง ละลายนะครับ ต้องแม่นแล้วก็ไวนะครับบัดกรีของพวกนี้นะ อย่าให้ความร้อนมันถ่ายโอนนานนะครับไม่งั้นสายจะละลายหรืออุปกรณ์จะเสียได้นะ นี่เลยครับเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะ ดูกันใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องใช้ C ค่าโวลต์เยอะเพราะว่ามันไม่มีไฟไงเพื่อนมันไม่มีไฟ DC ออกมานะตรงเนี้ยเพราะว่ามันคือสัญญาณ Input ใช่ไหมสัญญาณเสียงมันมาจากเครื่องเล่นเราไง เราก็เลยใช้ค่าโวลต์น้อยๆได้นะครับ50โวลต์ก็ได้นะ แต่ที่ผมใช้เนี่ยคือ 0.100 โวลต์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ Copy กัน นะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะเพื่อนๆนะวันเสาร์นะครับวันเสาร์ นี่ครับ เมื่อกี้ ไม่มีอะไรมากครับทำเหมือนกัน การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบที่แคบนะครับ <laughs> นะครับ ถ้าสายตาไม่ค่อยดีก็ลำบากเลยแหละนะครับสำหรับการบัดกรีนะ ผมเข้าใจนะครับว่า ทำไมพี่ๆท่านที่อายุสัก55-60เนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำแล้วเพราะว่า มันสายตามันไม่ค่อยดีแล้วไง เข้าใจเลยแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มสายตาสั้นแล้วเพื่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าครับ นะครับก็ทำการเปิดเครื่องไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดีกว่า
Up my appetite, don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
ฝั่งนี้นะครับ
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist Your body and mine. Baby.
อันนี้เพิ่มเสียงแค่นิดเดียวนะครับนี่ อาจจะมีเสียงรถนิดนึงนะครับวันนี้ผมอัดเสียงจริงนะ จากหน้าตู้เลยนะครับ ตู้ลำโพงเล็กๆพวกนี้ครับ เสียงมันจะละเมียดละไมนะเพื่อนนะ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like
ลำโพงไอแอมป์หลอดพวกเนี้ยกำลังสำรองจะดีมากนะครับนะ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit.
คือลำโพงมันไม่ ไหวนะเพื่อนนะ เปิดข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเบาเสียงหน่อย ลำโพงมันดอก3 นิ้วเองนะครับเนี่ย ประมาณนี้ <coughs> เทสไปเรื่อยๆนะครับ ฟังแบบแนว reference นะ เราเคยฟังเพลงประมาณนี้นะ ฟังเสียงเบสนะครับ เสียงเบสนะ เบสมันลึกนะ แต่ว่ามันคงไม่ออกไปในมือถือนะครับ เสียงเบสมันลึกอยู่ โอเคครับ ก็ จะเทสให้เพื่อนดูเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับตัววงจรเนี่ย ผมเคยแจกไปแล้วล่ะ นานแล้วนะครับ อยู่ในช่องผมนั่นแหละ ทั้งวงจรของภาคปี วงจรของภาค EL84 แล้วก็ประกอบรวมก็มีนะครับ เป็นวงจรที่สามารถสร้างได้เลยนะ ผมก็เอามาจากวงจรนั้นแหละครับ ที่ผมแจกไปนะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำก็ ทำได้ครับ งบประมาณตัวนี้ผมใช้ประมาณ 6,000 บาทนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ มันจะแพงพวกหม้อเอาผุด หม้อไฟนะครับ นะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็ จะเอามาให้เพื่อนๆรับฟังรับชมกันอีกนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดี